สวัสดีครับ เอฟ ซี เพชรยนต์ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาครอสมือสองไว้ใช้งานนะครับมีมาให้เลือกถึงสองรุ่นเลยนะครับบอกเลยว่ารถสวยเกรด A มือเดียวไม่น้อยแน่นอนนะครับคันซ้ายมือผมครับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับส่วนคันขวามือคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะเป็นตัว Hybrid Premium นะครับน่าใช้ทั้งคู่เลยใครที่หาอยู่นะครับรีบติดต่อเบอร์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับผมนะ รถสวยแน่นอนทุกคันฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินผ่อนอยู่แค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองแต่รายละเอียดแต่ละคันจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเริ่มกันที่คันนี้ก่อนเลยนะครับตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ ห้าหมื่น โลเท่านั้นรถมือเดียวประวัติศูนย์แน่นอนนะครับสีดำไม่มีการทำสีนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยไม่มีการทำสีเลยนะตัวรุ่นนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวลูกค้ามาดูพร้อมกันนะไฟหน้าอ่าตัวรุ่นนี้ได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ตั้งแต่รุ่นเริ่มเลยนะครับอันนี้คือไฟหน้าเดิมแน่นอนนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะกระจังจะเป็นสีดำ นะตัวกันชนกระจังเนี่ยสีดำหมดเลย นะครับนี่ทะเบียน สี่แปดหกห้า นะจำทะเบียนไว้นะครับเนี่ยเดิมหมดนะครับเนี่ยเป็น part เดิมหมดเลยนะไฟคู่หน้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อ่าเนี่ยไม่มีไม่มีแบบเบียดชนหนักอะไรพวกนี้ไม่มีนะต้องบอกเลย นะแล้วก็ล้อแม็ก คันนี้ล้อแม็กจะ อันนี้คือเป็นลายเดิมที่ติดรถมานะขอบสิบเจ็ดนะครับได้ดิสสี่ล้อแล้วก็ยางเนี่ยก็จะเป็นยางปีปีติดรถมาคือปีสองหนึ่งนะของ Bridgestone นะครับนี่นี่ได้ยางปีสองหนึ่งของ Bridgestone ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงครับ เดิมแน่นอนไม่มีจมน้ำนะครับไม่มีจมน้ำมาจอดแช่น้ำสนงสนิมไม่มีดูจากตัวซุ้มล้อด้านหน้าได้เลย นะน่าใช้นะสำหรับคันนี้นะแล้วก็กระจกทุกบานคันนี้นะต้องบอกเลยว่าบานเดิมนะครับเดิมหมดติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่มี signature ของเขาให้ด้วย นะนี่คอร์สเขามี signature ให้ด้วยมีลายเซ็นเหมือนเป็นลายเซ็น นะนี่กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็อย่างมือจับเปิดประตูคันนี้ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เป็น keyless นะจะมีตุ่มตรงนี้อยู่แค่แตะรถมันก็จะล็อกนะแต่กุญแจมันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมล็อกให้ดูแล้วกัน นะอ่าเนี่ยเรามาดูภายในนะครับ สำหรับตัวรุ่น เริ่มคันนี้นะครับเป็นโทนสีดำหมดเลยนะเบาะหนังดำนะครับคอนโซลดำ นะน่าใช้มากเบาะตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแล้วก็นุ่มด้วยนะนี่ เออนั่งสบาย นะครับ ถ้าจินตนาการไม่ออกเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะในตำแหน่งของคนนั่งด้านหน้าอันนี้ผมจะอยู่ในระยะที่ผมนั่งจริงนะ นี่ หัวเข่ายังเหลือนะครับเปิดเก๊ะยังได้เลย นะ แล้วก็ดูสำเนาเล่มคันนี้หน่อยรถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวใช้งานอยู่ในกรุงเทพนี่เองนะ พันแปดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้ารถปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะจดปลายปีด้วย นะครับมีมีสำเนาเล่ม โอเคนะครับรถเช็คประวัติได้อยู่แล้ว นะแล้วก็ในนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าคู่มือการใช้จอทัชสกรีนนะครับ มีสัญญาณเตือนท้ายนะมีคู่มือการใช้รถอ่านี่มีติดมาให้นะครับคู่มือเล่มรถนะ อ่ะสวยนะครับเนี่ยอย่างคอนโซลสีดำจอโรงงานเนี่ยสติ๊กเกอร์ตัวแผ่นใสอะไรพวกนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะ อันนี้เป็นแอร์แบบออโต้ด้วย นะครับสวยพร้อมใช้งาน เออหลังคาก็ดำนะตัดปัญหาเรื่องความสกปรกไปเลย นะครับมองไม่เห็นฝุ่นแน่นอน นะครับน่าใช้นะครับคันนี้ ราคาป้ายแดงนะครับสำหรับตัวเริ่มนะครับ เก้าแสน ปลายนะคันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะแต่คันเนี้ย ราคาหน้าป้ายอ่ะอยู่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะหน้าป้ายแต่คันนี้มีส่วนลดแต่จะลดเท่าไหร่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งนะแต่บอกเลยว่าคุ้มนะเพราะว่าเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วราคาป้ายแดงเก้าห้าเก้าเนี่ยหายไปแล้วนะ เอ่อ สองแสนกว่าบาท นะครับก็น่าใช้นะครับอ่ะดูกันต่อด้านหลัง นะครับภายในนะเบาะเบอะนะครับสภาพเนียบเลยน่าจะไม่ค่อยได้นั่งเท่าไหร่ นะ อ่าแล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคันนี้อ่านี่มีแอร์ด้านหลังให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย นะครับนี่นะครับมีช่องเสียบให้ด้วยนะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้นั่งให้ลูกค้าดูนะว่า นั่งเป็นไงนะ ก็ยังเหลือนะครับเมื่อกี้ผมปรับเบาะในระยะเดิมที่ระยะที่ผมใช้อยู่ปกติแล้วก็นี่ด้านหลังเก็บเอกสารได้นะครับนั่งสบายนะนั่งอย่างนี้ก็ได้ จะอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> นะยังนั่งสบายอยู่นะครับเออมีที่พักแขนให้ด้วยนี่เดี๋ยวผมให้ดู วางแก้วน้ำนะครับพักแขนเอออยู่ในระดับนะครับ สูง ร้อยจุดสอง ก็อยู่ในระดับนี้ก็โอเคเนี่ยนั่งมองจกมองข้างหน้าได้สบายนะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับคันนี้ฟรีดาวออกรถแบบไม่ต้องใช้เงินได้เลย นะออกรถไม่ต้องใช้เงิน นะครับผมอ่ะมาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับท้ายนี่ก็ต้องบอกเลยว่าท้ายเดิมนะด้านท้ายเดิม เสาคีบฉลามนะครับเสารับสัญญาณวิทยุนะคีบฉลามนะไฟเบรกดวงที่สามนะไล่มาทีจุดกระจกเนี่ยบานเดิมเป็น part เดิม นะครับ part เดิมโรงงาน ไฟท้ายก็โคมเดิมนะครับเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ อ่าเนี่ยไฟทับทิมท้ายมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะตรงนี้มีเซ็นเซอร์ให้สองจุด นะครับมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะแล้วก็พวกตัวหนังสืออะไรต่างๆที่เป็นโครเมียมยังอยู่ในสภาพเดิม นะ นี่ ส่วนฝาท้ายนะครับคันนี้ ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะตัวเริ่มนะครับแต่สิ่งที่ได้มานะในในทุกรุ่นเลยนี่ ที่บังสัมภาระท้ายพอเราเปิดเข้ามา นะครับมันมีประโยชน์เวลาเราเก็บของด้านหลังนะหรือเวลาเราแบบเราเราเราแอบใครไว้นะ นะเนี่ยไม่ใช่ <laughs> นะเราก็ว่าไปนะมีถาดท้ายนะครับ มีอุปกรณ์นี่ตัวป่ายางนะครับมีประแจแม่แรงมาให้นะครับ นะแต่โครงสร้างนี่เดิมแน่นอนนะครับนี่รถเดิมๆเลยคันนี้น้ำมันล้วนนะต้องบอกก่อนคันนี้น้ำมันล้วนนะครับ แล้วเบาะเนี่ยก็เรียกว่าไม่ช้ำภายในไม่ช้ำนะรวมไปถึง ตัวโครงสร้างนะครับเนี่ยเห็นไหมหัวน็อตนะดูเลยนะหัวน็อตฝาท้ายนะครับด้านขวา นะครับไล่ลงมานะครับสะโพกขวาตะเข็บอะไรต่างๆนะเนี่ยหัวน็อตไฟท้ายเนี่ยไล่ลงมาเลยเดิมหมดนี่มี signature ให้ด้วยนะ เดี๋ยวนี้เขามีลูกเล่นนะครับรถรถญี่ปุ่นนะครับเนี่ย เดิมหมดนะครับ แล้วก็ตัวฝาท้ายชิ้นงานพลาสติกด้านในนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนด้วย นะครับบางทีรถรถรถแบบเนี้ยเวลาเราขนของอ่ะ มันจะชอบไปขูดกับของที่เราเก็บแต่เนี้ยไม่มีเลย นะดูแลดีนะครับเผลอๆไม่ค่อยได้ใช้ด้วย นะครับน่าใช้น่าใช้อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านขวากันบ้างนะครับรายละเอียดฝั่งขวานะ อ่านี่เดี๋ยวให้ดู เสา บี นะพวกตัวจุดน็อตยึดนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับจุดน็อตยึดตัวกันเลยอะไรต่างๆหัวน็อตอันนี้คือไม่มีการไขการถอดมาแน่นอน นะแล้วก็เจ้าตัว Corolla Cross นะครับตำแหน่งของตัววางขวดน้ำแก้วน้ำจะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกับที่จับอยู่อย่างนี้เลย วางไปปุ๊บหยิบทีนี้เลยใครที่ชอบชอบดื่มดื่มน้ำใบอะไรนะวางเนี่ยสะดวกสบาย <laughs> นะอ่านะครับอันนี้ก็แซวๆหยอกๆกันก็คือเขาทำมาดีไซน์ให้มันสะดวกสบายมากขึ้นเนี่ยดูอย่างขอบเส้นสายตัวรถนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลย นะอ่า โอเค เจ็ดหนึ่งเก้านะครับสำหรับคันนี้แต่มีส่วนลดนะครับอ่าอย่างแผงประตูด้านใน ฝั่งคนขับนะครับไม่พูดไม่ได้ต้องบอกเลยว่าไม่ช้ำนี่ตรงนี้เป็นเป็นแบบ soft touch นะเป็นหนังนุ่มๆเลย นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นแดชบอร์ดระบบ central lock นะครับสภาพสวย นะ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสตาร์ทนะครับคันนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วก็เป็น push start engine นะครับ กระจกออโต้ทุกบานด้วยประเด็นนะครับได้ออโต้ทุกบานเลยแอร์ออโต้นะครับอ่ะให้ดูเลขไมล์ก่อน ไมล์ห้าหมื่นสองพันโล นะครับไมล์ห้าหมื่นสองพันโลอ่านะ อ่านี่ไมล์น้อยนะถือว่าไมล์น้อยแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ นี่รับสายโทรศัพท์ได้นะครับมีตั้งตัวนี่ cruise control ได้เลย นี่นะครับมีสามารถล็อกคอน cruise control ได้ปรับโหมด ที่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางได้ นะครับอืมนี่แอร์ขนาดเบานี่ยังรู้สึกว่าเย็นเลยเนี่ย แล้วก็จอนะระบบไฟในรถ ทำงานใช้งานได้ปกตินะอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียง อ่าขออนุญาตปิดเสียงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเสียงมันรบกวนนะครับ ใช้งานทำงานนี่โหมดฟังก์ชันพื้นฐานบลูทูธวิทยุนะครับ Apple CarPlay ยู เอส บี โทรศัพท์เชื่อมต่อได้นะครับ ได้หมดเลยแอร์เย็นด้วยนะครับ ภายในก็ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับใช้งานได้ปกติเลยไม่น้อยอีกต่างหากนะ เดี๋ยวผมให้ดู ห้องเครื่อง นะแล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะ นี่นะเดี๋ยวมาดูกันนะน่าใช้นะครับคันนี้ อ่ามาดูห้องเครื่องนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะรถน้ำมันล้วนเลย ตัว โครงสร้างห้องเครื่องด้านหน้าค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วก็โล่งมากนะครับเครื่องยนต์นะครับจะหุบเข้าไปอยู่ในในหน่อยนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะ รถเบนซินน้ำมันล้วนเลยเครื่องยนต์เดิมนะครับสี่สูบ นะอันนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูการทำงานเครื่องยนต์นะครับแล้วก็สภาพภายในห้องเครื่องหม้อนงหม้อน้ำนี่เดิมหมดเลยโครงสร้างคันนี้เดิมหมด นะครับเนี่ยไล่ไปเลยนะเนี่ย ตัวปั๊มเตอร์ต้าอะไรต่างๆหัวน็อต นะครับ ไม่บาดมือนะสีเดิม นะครับน่าใช้นะครับรถไม่มีการเก็บงานสีแต่อย่างใดอันนี้คือสีเดิมโรงงานมา แบบนี้เลย นะครับนี่นะสภาพสวยมากโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วลูกค้าสนใจคันนี้นะเห็นคันนี้แล้วนะครับเอ้ยฉันอยากเป็นเจ้าของนะครับอยากได้นะครับต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรหาผมเลยนะครับคันนี้ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจากหน้าป้ายเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดไปหมื่นหนึ่งนะค่างวดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปลายๆเกือบเกือบ หมื่นสองพัน นะครับอันนี้คือจัดแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับซื้อคนเดียวจบเอกสารไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับคันนี้ นะหมื่นหนึ่ง ผ่อนหมื่นหนึ่งขอรายได้ สองหมื่นสองพัน ซื้อคนเดียวได้เลยนะชอบคันนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะเบอร์ด้านล่างติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์นะอ่าทีนี้เดี๋ยวผมพาดูอีกคันหนึ่ง นะครับอันนี้ พามาเปรียบเทียบสองรุ่นเลยนะครับชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคันนี้ก็จะเป็นตัว เครื่องยนต์สองระบบนะครับอ่านี่นี่คันนี้สวยน่าใช้นะเป็นสีชูโรงเลยนะคันนี้ป้ายแดงล้านแปดหมื่นเก้าพันแต่หายไปแล้วสามแสนนะคันนี้เหลือเจ็ดเก้าเก้า นะไอ้นี่หกเก้าเก้านะไอ้นี่เจ็ดเก้าเก้าเพิ่มอีกเพิ่มอีกหนึ่งแสนลูกค้าได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะครับสิ่งที่ได้เลยอย่างที่เห็นเลยนะครับด้านหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันแต่ตัวโคมจะมีแถบสีฟ้า แบบนี้ นะครับเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัวไฮบริดแน่นอนนะโคมเดิมกระจังหน้านะครับเป็น two-tone นะ เป็นดำเงานะครับเป็นสีเทาแล้วก็โลโก้เนี่ย สีฟ้านะครับแสดงว่าคันนี้เป็นตัวรุ่นไฮบริด นะนี่แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับคันนี้มีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้ นะครับอ่าหน้าเดิมแน่นอนคันนี้นะหน้าเดิมเดี๋ยวมาไล่ดูรายละเอียดกันต่อนะครับอย่างล้อแม็กคันนี้ลายก็จะเปลี่ยนไปนะครับคันนี้คันนี้จะเป็น two-tone นะครับ เป็นล้อแม็ก two-tone ขอบสิบแปดดิสเบรกสี่ล้อยางมิชลินดอกยางยังเหลือๆแบบนี้เลย นะ นี่แล้วก็ช่วงล่างนี้ก็คือเดิมนะครับไม่ได้ไปเซตอะไรมาเลยนะช่วงล่างเดิมๆนะ สัญลักษณ์ไฮบริดครับอยู่ด้านข้างทั้งสองข้างนะแล้วก็อย่าง part ตัวกระจกบานหน้านี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ บานหน้าเดิม นะครับหลังคาเดิมไม่มีรอยบุบ นะครับ มีติดคิ้วกันสาดอะไรเรียบร้อยกระจกมองข้างไฟเลี้ยวอยู่ครบนะ มือจับเปิดสีเดียวกับตัวรถเช่นกันเลยกับคันเมื่อสักครู่ แล้วก็คันนี้ ถ้าจะถ้าเรามองที่ตัวกระจกมองข้างนะครับจะมีตัว Blind Spot Monitor จะเห็นสัญลักษณ์อยู่ นะมีการแจ้งเตือน ด้านข้างมุมอับสายตา นะมีมาให้อาจจะมองยากนิดนึงนะแต่เขามีมาให้ โอเค อ่ะมาดูภายใน นี่ ภายในนะครับเป็นสีตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับอันนี้เบาะหนังเดิมเลย นะสลับกับสีดำนะของตัวแผงคอนโซลอะไรต่างๆนะครับ รายละเอียดเหมือนกันนะจอแอร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับสภาพเดิม นะ สวยๆเลยคันนี้น่าใช้เดี๋ยวขอดูหน่อยคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ มีสำเนารถนะคันนี้ อ่ารถมือเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้เพชรยนต์เราซื้อเข้านะครับ เป็นระดับสองก็จะเป็นเพชรยนต์เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นั่นเอง นะครับเป็นรถยนต์เครื่องเบนซินกับไฟฟ้านะหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้านะครับคันนี้ก็คือเมื่อทำงานร่วมกันเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้า นะโอเคน่าใช้นะครับเดิมหมดเลยแผงประตูแผงประตูนะครับ สวยนะครับรถไม่ช้ำเลย นะ นี่ลองให้ดูก่อนเนี่ยเส้นสายขอบสันล้อเลอะไม่มีเบียดไม่มีคูดนะ นี่ลองดูภายในนะแผงประตูเนี่ยไล่เข้าไป นะครับเบาะไม่ช้ำ นะครับน่าใช้งานมาก นะ อ๋อนี่เบาะมันพับได้นี่แบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่นี่นี่ พับได้แบบหกสิบ สี่สิบเดี๋ยวผมไปพับฝั่งนู้นให้ นะ คันเมื่อสักครู่ผมไม่ได้พับแต่คันนี้ผมพับให้ดูนี่ พับได้แบบนี้นะครับเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้ นะครับแล้วก็ตัว ประตูฝาท้ายประตูท้ายนะครับเนี่ยแล้วก็เรียกเป็นฝาตู้กับข้าวเลยนะประตูท้าย นะ นี่ เปิดไฟฟ้านะครับแล้วก็มีที่บังสัมภาระท้ายเราจะเอาออกก็ได้นะตรงนี้มันเขาให้เอาดึงออกให้ได้นะครับ แต่คันนี้เหมือนถาดท้ายจะไม่ได้ติดมานะ เออแต่ว่าก็อุปกรณ์ฉุกเฉิน ให้มาเหมือนเดิม นะครับแล้วก็รวมถึงเป็นตัวโครงสร้างตัวรถอันนี้ก็คือเดิมๆนะครับไม่ขยับเลยนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆตัวตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมไม่มีการชนหนักมานะครับ รวมไปถึงบริเวณกันชนนะครับไม่มีรอยครูดนะแล้วก็ ตัวชายกันชนด้านล่างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย นะอ่าน่าใช้นะครับ นี่ ประตูท้ายไฟฟ้า ใช้งานทำงานได้ปกติเลยน่าใช้นะคันนี้หายจากป้ายแดงไป สามแสน ตีกลมๆเลย สามแสน เพราะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสน ตีไป นะครับรถเดิมทั้งคัน สนใจนะครับนัดดูรถได้เลยนะคอร์สทั้งสองคันยังไม่มีเจ้าของนะครับรถเพิ่งเข้าร้านมาไม่นานนี่เองนะครับและทุกคันรถมือเดียวไมล์น้อยนะคันเมื่อกี้ ห้าหมื่น ใช่ไหมคันนี้ไมล์น้อยกว่านั้นอีกเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน นะเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่ะสตาร์ทแล้ว <laughs> นะ นะอ่ะลองดูหน้าจอก่อนนะด้วยความที่เป็นตัวไฮบริดนะเสียงมันจะเงียบนะ เลขไมล์สองหมื่นสี่ นะครับ สองหมื่นสี่พัน รถมือเดียวแล้วก็คำว่า ready นี่คือเราสตาร์ทเครื่องแล้วนะ มันเงียบนะแต่ถ้าเราแบบว่าสตาร์ทเครื่องไปแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาจะตัดเข้าเครื่องยนต์มันจะมีเสียงนะแต่นี่คือคือพร้อมใช้แล้วนะครับ อยู่ใน อี วี Mode อยู่ตอนนี้ นะพวงมาลัย multifunction จอ touch screen อะไรต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะครับรายละเอียดนะครับนี่หน้าจอ นะนี่ ใช้งานใช้งานได้เหมือนกันตัว โหมดฟังก์ชันพื้นฐานอะไรต่างๆนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่านี่ยังอันนี้สตาร์ทนะแอร์ก็เย็นอยู่นะครับนี่ โอเคทุกอย่างนี่คือ ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีช้ำนะภายนงภายในนะครับมีสวิตช์เปิดฝาท้ายด้านหลังด้วยปรับ ปรับไฟหน้ามีปรับไฟหน้าด้วยนี่ได้ยินไหมได้ยินเสียงเครื่องยนต์ไหมเนี่ยตอนนี้เขาตัดเข้าเครื่องยนต์แล้ว นะ อ่านะครับโอ้แอร์เย็นแอร์เย็นแอร์เย็นอู้สบายขอนั่งแป๊บนึงได้ไหม ใครใครใครที่ สนใจนะครับอยากได้ Toyota Cross ไว้ใช้งานนะใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี รถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับในราคาที่ ไม่แรงนะครับต้องบอกเลยราคาที่เราที่เราขายเนี่ยไม่แรงมาเช็คตลาดได้เลยนะครับราคาถือว่าไม่แรงนะเจ็ดเก้าเก้าคันนี้นะครับน่าใช้นะครับแล้วก็ฟรีดาวน์ออกรถแบบไม่ต้องใช้เงินเลยนะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็จัดฟรีดาวน์ได้นะสำหรับ Corolla Cross นะครับเพราะว่าผมจัดไปแล้วคันหนึ่ง นะสีนี้แหละ นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องหน่อย นะครับ ตอนนี้เราหาที่เปิดไม่เจอนะฮะ เอ๊ะที่เปิดหาย อ๋ออยู่ฝั่งนี้ เราก็เคลียร์ไปสิอ่ะ นี่ นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับทำงานควบคู่กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้า นะครับ เรื่องสมรรถนะไม่ต้องพูดถึงครับบอกเลยว่าขับขี่นุ่มแน่นอนนะครับรายละเอียดในห้องเครื่องสภาพตามนี้โครงสร้างเดิมๆไม่มีการชนหนัก นะครับ เนี่ยลองดูเลยรายละเอียดทุกจุดอันนี้คือเดิมหมดคานหน้า คานหน้าเดิม นะครับเนี่ยพวกโครงสร้างตัว ตะคงตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับไม่มีผุไม่มีสนิม นะเนี่ยไล่ไปเลยนะครับรายละเอียดเดิมหมด รวมไปถึงตัวฝากระโปรงนะก็ไม่มีการถอด นะครับไม่มีการถอดการไขอันนี้คือเดิมๆสีด้านในด้านๆแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์ต่างๆติดอยู่ครบนะ น่าใช้นะครับสำหรับคันนี้นะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะฮะคันนี้ ขอรายได้นะครับเอ่อ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปรายได้รวมนะ รายได้รวม สองหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปจะจะซื้อคนเดียว หรือจะกู้ร่วมก็ได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเรามาดูกันนะครับเราค่อยมาคุยกันอีกทีสนใจก็ติดต่อเข้ามานะติดต่อผมได้เลยโอ๊ตเพชรยนต์นะยินดีให้บริการนะครับเนี่ยสวยทั้งคู่เลยทั้งสีดำแล้วก็สีเทานะครับตัวน้ำมันล้วนแล้วก็ตัวไฮบริดนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าต้องการข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมติดต่อด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับเรื่องการซื้อรถการจัดซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ถึงบ้านนะครับรวมถึงนะครับสิ่งที่จะได้นะครับพวกภาษีพรบการดูแลบริการ ฉุกเฉินต่างๆนะครับประกันเครื่องเกียร์เรามีให้อยู่แล้ว นะครับติดต่อเข้ามานะครับยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทางเพชรยนต์สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ